อ๋อสองคน<อ>นี้อันนี้ต้องให้ใครพูดก่อนให้แม่พูดให้เอมี่พูดก่อนกว่าเพราะว่าเอมีก่กบเสือ,อ <g ülme> ก่อนก่อนก็จริงจริงแล้วที่โพสต์รูปวันนั้นมันจะเป็นวันที่เอมี่ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ท,ที่ไว้วางใจให้เอมี่ได้เข้ามาดูแลเสือที่เอมี่โพสต์นะคะแล้วก็คือจริงๆอ่ะมันก็ผิดตรงที่เอมี่ไม่ได้พูดว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวแหละเอาบอกตรงๆเนาะพูดกล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่าหนูไม่กล้าที่จะพูดว่าหนูเป็นผู้จัดการเสือ อ่ะฮะเพราะมันทำตัวยากมากด้วยความที่เขามีโปรไฟล์ที่ดีอยู่แล้วแร็กเกลว์แน่นมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่คุณพ่อเขาเป็นศินลปินแนวหน้าของเมืองไทยมันเลยทําให้เอมมี่ไม่กล้าที่จะพูดว่าบบใช่มันรู้สึกฎกฎดดันว่าแล้วเราจะไปดูแลลูกเขาได้หรอแล้วหนูกลัวที่สุดคือคอมเมนต์ว่ามึงดูแลตัวเองมึงให้รอดก่อนนะนี่คือสิ่งที่หนูกลัวแล้วก็แต่หนูก็พูดไปว่า หนูรู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่รักเสือมากเอมี่ก็พูดโอเคเอมี่ก็จะรักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ที่เขามั่นใจในตัวเอมี่ต้องขอบคุณพี่การด้วย <c oughs> จริงๆคือตีสองครึ่งอ่ะตีสองครึ่งลายมา <c oughs> ลายมา,า,ยมาหนูก็ตกใจ <c oughs> ก็ยังไม่กล้าเปิดอ่านก็เลยโทรหาเสือก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่อยู่ไหนอยู่ทําอะไรทําไมแม่ถึงดูเป็นห่วงขนาดนี้ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่มีอะไรนะเอมี่ก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปคุยค่ะ ก็บอกว่าอยากให้เสือเขาโตด้วยตัวเองอยากให้เสือเขามาทางเส้นวงวงการบันเทิงด้วยตัวของเสือเองแล้วเสือเขาอยากมาเล่นละครหนูก็บอกหนูก็เลยขำหนูก็บอกพี่การอําหนูใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเพราะหนูมีความรู้สึกว่าหนูสามารถหาผู้จัดการที่ดีกว่าหนูได้พี่การบอกไม่เอาไม่เอาการไม่เอาอาการจะเอาไอ้มี่อะไรเงี้ยค่ะก็ให้แม่พูดดีกว่านะว่าทําไมถึงอยากได้ไอ้มี่ มันไช่อแบบบาอะไรนะอยู่ดีวันนั้นคือไม่ได้นึกถึงใครไม่เคยทักไปหาใครอะไรอยู่ดีวันนั้นคืนนั้นอะดึกๆึกอะเนาะก็ทักไปเอมมี่ช่วยเสือด้วยเหนูตกใจมากเอมมี่ช่วยเสือด้วยเลยมีกระโรไปหาใช่อะไรเงี้ยใช่ป่ะเสืออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูหาผู้จัดการให้อะไรเงี้ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาเอมมี่แหละคือแบบว่าน้องเสือเขาแบบ มีความที่แบบมุ่งมั่นที่อาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับในวงการบันเทิงที่ไม่ใช่แค่นักร้องเนี้ยคือเป็นนักสแสดงแต่คือทางพวกการเป็นกับเสกเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักร้องศิลปินเราักนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้านวงการสแดสแดง,งนักแสดงเนี้ยไม่รู้เรื่องออ้ก็เลยบอกเอมี่ด้วยแล้วแล้ววันนั้นเอมี่ก็เลยงั้นยังไม่ต้องเซ็นสัญญาก็เลยเอ้ยลองพิสูจน์ตัวเองก่อนก็เลย เอาพัสกับฮันนี่เข้ามาช่วยมาช่วยกันหน่อยว่าจะอจะทํายังไงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยหางานให้เสืออีเวนต์เนาะประมาณ3-4งานได้ตอนตอนที่เรายังไม่ได้เซ็นสัญญานะคะแล้วบางเอิญก็มีเฟ e บุ o กเขาโพสต์หานักแสดงแล้วเขาก็พูดว่าถ้าเป็นนักแสดงต้องลกล้าที่จะแคส แล้วหนูก็เห็นแบบดาราผู้จัดจาก,การหลายๆคนเขาก็ทักเข้าไปแล้วแบบเขาก็ดูแลศิลปินดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าอุ้ยถ้าเขาเอาไปแคชเราคงไม่ได้แน่เลยหนูก็เลยตัดสินใจงั้นไม่เป็นไรงั้นเสือเข้าไปแคชสรุปว่าเสือได้ละครพอได้ละครเสร็จปุ๊บหนูก็กลัวแล้วไงเฮ้ยเขา,าได้ละครหนูก็กลัวว่าจะเสียเพชรเม็ดงามไป <c oughs> ก็เลยเอาสัญญาให้ดูก่อนเนาะว่า <c oughs> เป็นแบบนี้แบบนี้โอเคไหมแม่โอเคไหมทั้งทั้งคู่โอเคเอมี่ก็เลย ก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาแล้วก็บอกว่าโอเคนะวันนั้นแอมมี่เป็นผู้จัดก,การเสือจริงๆวันนั้นเกิดขึ้นวันไหนครับผมอสองเดือนแล้วเนาะตอนตอนคุยตอนคุยกันกับแม่เหรอคะสองเดือนแล้วค่ะสองเดือนหนูก็ยังไม่คิดอะไรก็คือแบบหนูก็กลัวไงอย่างที่บอกว่าพ่อเขาเป็นศิลปินแนวหน้าแล้วหนูเป็นใครอะ่ะใครๆก็มองว่าเป็นตัวตลกของวงการแล้วจะไปดูแลลูกเขาได้หรออะไรอย่างเงี้ยมีแต่ข่าวเชาว้าทําอะไรก็โดนด่าแล้วแล้วถ้ายิ่งบอกมากวา่าเป็น เป็นผู้จัดการเสือโดนแน่ะอะไรเงี้ยหนูก็คิด<ม>ก็เลยตัดสินใจเอาว่าลองหางานให้น้องก่อนก็ได้อีเวต์ไป4ีงานแล้วก็งานพิธีกรแล้วก็มีรายการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นี่แหละพอได้ละครปุ๊บหนูก็เริ่มกลัวแล้วไงเริ่มกลัวว่าวิแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาน้องไปอ่ะเราแล้วหนูต้องเอาน้องนะไปกดสิว <c oughs> ไปแบบทุกอย่างอ่ะแล้วแบบก่อนจะไปทํางาน <c oughs> หนูก็ต้องจ้างช่างแต่งหน้านะอะไรเงี้ยคือหนูให้น้องออกไปแบบเพอร์เฟกไม่ใช่ให้น้องออกไป คือหนูดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะหนูเลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยแล้วสิ่งที่เราทํามาคือหนูเชื่อว่าเสือไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนตอนแรกคุยกันว่าพี่จะไม่เปิดตัวว่าพี่เป็นผู้จัดการนะจนกว่าจนกว่าเสือจะสําเร็จและสามารถไปได้สุดของชีวิตแล้วอะไรเงี้ยพี่ค่อยออกมาเปิดตัวแต่ด้วยความที่ แม่เขาก็เมตตาเอมี่มาก,ก็เจอกันที่บ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ,ะกินข้าวกันใช่แล้วก็วววไปโพสหนูก็เลยตัดสินใจโพสรูปขอบคุณแม่แค่นั้นเองในภาพของผู้จัดก,การกับนักแสดงสังกัดคุยกันยังไงบ้างพอตอนวันนั้นตกลงว่าเป็นผู้จัดก,การกันแล้วเขรวารู้ว่าเอมี่ดุครับจางไม่รู้สึกได้ไหมได้ไหมนอนทำไมโยกเหยียบทำไมนะอันนี้จบแล้วนอนต้องรู้ท่าเออเ เออติดไหมคะขอบคุณค่ะรับหนูเข้าไปอีกอีกนั่งหนูนั่งสัมภาษณ์ด้วยเลยแล้วนะนี่ได้โอเคครับได้มโอเคถามเสร็จยังไงครับพอตกลงว่าเข้าวงการเราสึกยังไงครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่าคือเออผมมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าวงการมาสักพักแลครับตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาแต่ว่าก็แบบไม่มีใครที่จะแบบเสนอผมเข้าไปได้อย่างเป็นตัวครับแล้วพอพอคุณแม่ก็ได้คุยกับพี่เอมี่ผมก็รู้สึก ค,คุยก <พอ S 2> ัะเอมมี<ข>่ครั้งเดียวคนเดียวเลยได้นะ <c oughs> คือที่จริงเนี่ยคือตอนออนผมไปออกรายการอะไรเ,เราก็ไปหาคอนเนคชั่นใหม่ๆครับแบบคนที่อยู่ในวงการแบบนี้แต่ว่าคือก็ไม่ได้ไปคุยไรซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นเสร็จแล้ววันหนึ่งสักไม่กี่เดือนที่เราก็ได้คุยกับพี่เอมมี่ที่เอมมี่ก็คือผมก็รู้จักพี่เอมมี่จากรายการรายการนึงนี่แหละก็ สักประมาณ2-3ปีที่แล้ว<ช>แต่ว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันอะไรมากครับก็บใช่ผมอยู่ที่นู่นก็แบบทักกันบ้างว่าเป็นไงบ้างครับมีงานอะไรบ้างอะไรฝันเสร็จแล้วคือพอได้คุยกันซีเรียสแล้วก็ก็แบบก็ลงตัวมากขึ้นก็ได้รู้จักพี่เขามากขึ้นเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรกันเลยแค่เคยเจอครั้งเดียวที่รายการนี้นะครับแล้วก็พอได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วพี่เอมี่ก็แบบ ดูแลดีก็ผมก็รู้ว่าเห็นว่าเขาแบบดูแลดีจริงๆ,ๆเขาแบบเขา professional <ผ>ม,มากจากในนะในในงานเนี่ยครับแล้วก็พอเขาหางานให้ผมได้แบบงานแรกๆครับงานพวกงานอีเวนต์เนี่ยมันก็เป็นเป็น,เป,นเป็นอะไรใหม่ๆที่ผมเพิ่งได้เข้ามามาร่วมด้วยก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่เราก็ทําได้เราก็แบบก็เห็นว่าแบบวันข้างหน้าก็น่าจะมีงานเพิ่มมามา,มากขึ้นพอสมควรงานใหญ่ๆมากขึ้นผมก็เลย แบบตื่นเต้นกับโปรเจกต์ที่แบบจะเกิดขึ้นนะเราได้บอกพี่ไหมครับว่าเราอยากได้ทํางานแบบไหนใช่ครับเราอยากได้งานแบบไหนอยากทํางานอะไรผมไม่ได้บอกแบบแบบเน้นงานแบบไหนเน้นกับงานถ่ายงานละครงานซีรีส์อะไรผมไม่ได้บอกครับผมก็แบบตามตามที่เขาหามาได้แบบแบบพี่เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมอยากแบบอยากจะเข้าไปทางทางไหนแบบนี้เขาก็หางานไม่เขาก็ไม่ได้หาแบบโอ้งานมั่วนู่นนี่เขาหาแบบมันต้องเป็นงานที่แบบเหมาะกับผมจริงๆเขาเลยหามาให้ อย่างประ่อกีพี่เขากังวลว่าเขาเขาอาจจะเป็นผู้จัดก,การไม่ดีหรือเปล่าเรารู้สึกยังไงบ้างผมก็ผมรู้สึกว่าแบบตามจากใจผมเลยครับผมเขาเป็นผู้จัดก,การที่ดีครับเพราะว่าคือตามที่ผ่านมา3างานพวกอ e ีเวนต์พวกนี้แล้วก็พาไปแคสพาไปทำนู่ทนาทานี่ดูแลนอกงานครับแบบรักษาตัวเองบุคลิกภาพก <B ull ing> ับทําหน้าด้วยอะไรประมาณนี้คือเขาเขาเทคแคร์ดีจริงๆคือไม่ได้แบบไม่ได <B ull ing> ้แค่แบบมามาเซ็นสัญญาแล้วก็ ค่ไม่ได้ทำอะไรคือเขาแบบดูแลดริงจริงแล้วเขาก็แบบเทักมาในไลน์ตลอดผมก็ไม่ได้ตอบเยอะขนาดคือผมไม่ได้เป็นคนตอบไลน์เยอะนะแต่ว่าพี่เขาทักมาตลอดนะทักมาว่าเช็คใช่อยู่ไหนอยู่บ้านไหมอะไรใช่ใช่แล้วพอมามีงานอะไรเขาก็ต้องบอกจะจะบอกล่วงหน้าอยู่แล้วว่า ให้เตรียมพร้อมนะให้วันนี้ต้องตื่นกี่โมงเลยประมาณนี้คือคือ,คอมันเป็นเป็นระบบมากๆาอะเป็นเฟสนมาก,มากคือแบบไม่มั่วซั่วเลยผมผมก็รู้สึกดีครับน,นี้นดูเฉพาะการแสดงหรือว่าพาร์ทเรื่องงานเพลงเราด้วยครับนี่เฉพาะเรื่องการสแสดงครับงานพลงกันรานใช่เพราะงานเพลงตอนนี้คือ,อยังทากับทีมงานของตัวเองญญอยู่เากี่ปีคะหนูเซ็นไปแค่3ปีเองครับจริงๆตอนแรก2ปีค่ะ2ปีแล้วก็เลยลองคุยกันใหม่ก็เป็น3ปี อันนี้คือสถมผลประโยชน์คือแบบเป็น7 0็ดสิบสามสิบเหมือนู้จารณาทั่วใช่เหมือนทั่วไปค่ะแต่แต่ก่อนที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเอมี่เอาน้องแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองแล้วก็แบบไม่ไม่ใช่ว่าแบบแล้วหนูก็ให้บางบางงานค่ะโอนเข้าน้องเลยไม่มีแบบมุกมิดไม่มีแบบรับลมคมในแล้วก็ให้น้องโอนกลับมาเองอะไรเงี้ยค่ะะคแล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดเผยโอเพ่นมากแล้วก็แค่แค่ด้วยความที่น้องเป็นวัยรุ่นเอมี่จะกลัวน้องแฮงเอาท์บ่อยอ่ะฮะอ าพวกนี้รู้ว่ามีงานเสือต้องห้ามดื่มเสือต้องห้ามแฮงเอาท์อะไรเงี้ยคือเขาฟังหมดเขาไม่ดื้อแต่เขาบอกว่ารู้ใช่ไหมทํางานคือทํางานถ้าพี่ดุคือดุเขาก็จะเข้าใจตลอด<ถ>เวลาสงเดือนที่ผ่านมาส่วนมากเป็นงานประเภทไหนครับก็เป็นอีเวนต์มากกว่าเนาะพอเป็นอีเวนต์แล้วก็พอไปแคสติ้งละครได้ก็มีผู้ใหญ่ที่กาลังจะทําละครอีกพอไปแคสติ้งละครน้องได้เป็นพระรองค่ะอ๋อ uh huh. แล้วก็พอมาที่ผู้ใหญ่กำลังจะทำละครเราก็กำลังจะให้น้องเป็นพระเอก กำลังคุยกับผู้ใหญ่แต่่ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างดูเมตตาน้องมากมค่ะแม่ว่าไงบ้างครับสองเดือนที่ผ่านมาผู้จัดกรารคนนี้การปล่อยเลยเพราะว่าการจะไม่ยุ่งเพราะว่าที่การคุยกับเอมี่คือการไม่อยากให้เสือเขาติดภาพการกับเซให้เขาเป็นแยกไปของเขาให้เอมี่ไปจัดการทุกวันนี้จะคุยอะไรก็จะผ่านเอมี่ได้นะอ่าว่าแบบเอมี่อย่างนี้บอกให้ไหน,นใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่า เขาน่าจะเชื <left> ่อฟังก <ide> ันมากการตัวคนติดภาพเราไหมครับว่าด้วยความที่เสือเป็นลูกของพิเศษพิการอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ชงได้บอกไงคะว่าอย่าอย่าคิดเรื่องว่าเป็นลูกเงี้ยให้ดูผลงานที่น้องเสือกับเอมี่เขาท่ากันเพราะพี่ไม่ยุ่งจริงๆไม่ยุ่งชิ้นงานไม่อะไรเลยอืมเวลามีอะไรแม่ก็จะบอกว่าเออแบบเอมี่เรื่องนี้คุยให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเพราะว่าพูดไปแล้วว่า จะไม่แตะเลย<ช>ถ้าเป็นเรื่องนี้นอกจากเพลงถ้าเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรงี้เอมี่ก็จะไม่ไม่ไม่ยุ่งทางนี้ค่ะเอมี่ก็จะมีแค่เป็นอีเวนต์แล้วก็ละครนะคะแล้วก็งานอ,อื่นๆ,ๆที่เอมี่สามารถหาให้น้องได้อะไรอย่างี้ค่ะแต่ทุกอย่างต้องต้องเหมาะสมกับลูกเขาคือเอมี่จะคํานึงตลอดว่าเขาคือลูกศิลปินนะ<ร>อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าให้แยกใช่แต่แต่ด้วยความที่แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าหนูไม่นะได้เป็นเบอร์หนึ่งในวงการ หนูคือหนูอ่ะถูกตาหน้าไว้ว่าก็แค่ตัวตลกในวงการมันเลยทําให้หนูรู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นถ้างานแต่ละงานถติว่าถ้าจะต้องทําโปสเตอร์เสือหนูจะขอขอดูโปสเตอร์น้องหมอได้ไหม,มพี่คะขยบน้องขึ้นมาไว้ตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค,คือคือจะแบบจะเกรงใจตรงนี้ด้วยมากๆค่ะไม่ต้องเกรงใจบอกบอกไม่ต้องพิถีพิทำ <c oughs> เสือนิดนึงตอนที่มีข่าวว่าจริงๆคนก็ลือไปว่าเอ้ยเสือจริงๆเสือเป็นลูกในท้องไอ้เป็นพ่อ อย่างภาพที่ลงไปล่าสุดคนก็หลายคนก็เมนต์บอกว่าเสือเป็นพ่อของเด็กในทองพอมี่หรือเปล่าหนูก็ไม่เข้าใจเนาะวามันเสือรู้สึกยังไงบ้างผมก็รู้สึกแบบตอนแรกก็สดรู้สึกงงๆนะเพราะว่าคิดว่ามันไม่จริงครับแต่ว่าคือพอเห็นคนคอมเมนต์เรื่อยๆอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกเครียดนะรู้สึกกังวลนิดหน่อยเพราะว่าแบบคนมาคิดอะไรแบบนี้ทําไมแบบผมก็เลยอยากจะบอกว่าแบบก่อนเราอ่านคอมเมนต์ก่อนเราอ่านอะไรพวกนี้เราเราก็ต้องคิดว่า มันเป็นจริงได้หรือเปล่าคือแบบนี้มันก็คือแบบตามที่ผมพูดนะครับคือผมเคยพูดว่าผู้หญิงกับผู้ชายมาทํางานด้วยกันเนี่ยมันคือเราอยู่ในฐานะพี่น้องกันก็ได้เราอยู่ในฐานะแบบคนทํางาน,นมันไม่ไม่ต้องไปอะไรมากกว่านั้นคือมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยครับแบบเรื่องอันนี้มันคือเราไม่ต้องเชื่อมโยงอะไรมากกว่านั้นเลยผมกับี่เอมี่ก็เป็นแบบเป็นฐานะพี่น้องกันรู้จักกันอะไรแบบนี้คือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแบบถึง ต้องไปเชื่อมโยงขนาดนั้นเลยผมก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่แบบไม,ไม่ไม่น่าคิดเลยครับจำน,นะครับจริงๆเสือเครียดนะเวลาพอคนคอมเมนต์เยอะๆตีความไปเองคือ,คอนะผมไม่ไม่ได้อยากไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้ครับคือที่ผมเครียดคือแบบแบบมีคนคนรู้จักมามามา,มาแบบมีเพื่อนๆมาคุยว่าเอ้ข่าวนี้เป็นอะไรอะไรประมาณนี้คืออันนั้นนะ่ะทําให้ผมไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าคือผมก็ต้องอค่อยๆบอกเขาว่าเออมันเป็นเป็น มันไม่จริงอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าคือพวกคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยคือผมก็คุยกับพี่เอมี่แล้วพี่เอมี่ก็บอกว่าต้องให้ให้ให้ทําใจยังไงอะไรแบบนี้เพราะว่าพี่เอมี่เขาก็ในพวกคอมเมนต์เนี่ยพี่เอมีโ่โดนโดนโจมตีมากกว่าผมเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วพี่เอมีก่ก็แบบก็บอกให้ผมแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรแบบนี้ในพาร์ทของพี่การครับพอคนคอมเมนต์ไปอย่างนั้นรู้สึกยังไงบ้าง ในความที่ของการก็คือเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนอ่ะนะกะคุณแบบคุณไม่รู้จักเขาเลยว่าคุณแบบกล้าด่าได้ยังไงโดยที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสไม่เคยแม้แต่คุยเห็นแค่ในโซเชียลหรือในจอทีวีคนเรามันไม่ได้ดูแค่เฉพาะแค่โพสนะม,มันต้องการไม่เคยรู้จักเอมมี่มานานอะไรเนี้ยก็เพิ่งแบบเนี่ยมาใกล้ชิดกันตอนหลังเนี้ย ก็รู้ว่าเขาเป็นคนจริงจังเรื่องงานแล้วก็เป็นคนที่รับผิดช,ชอบแล้วก็เป็นคนที่ดีอ่ะเป็นคนที่ดีคนก็สัมผัสเขาว่าจริงจริงเพราะว่าบอกปกติก็ไม่เคยติดตามข่าวใครเยอะ <c oughs> ติดตามข่าวตัวเองแต่ก็ <c oughs> ไม่ค่อยรู้แบ๊กเาวด์แต่คือในพายของการคือแบบถ้าเขาดีกับเราเนี่ยแบก็กเกอร์เขายังไงมันก็ไม่เกี่ยวค <c oughs> ่ะเพราะว่าในคอมเมนต์ก็โยงไปถึงพิเศษด้วย หรือจะเป็นพี่เสกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่การซีเรียนไหมครับหรืออะไรเงไ้เฮเซอร์ไลสาระค่ะอย่าไปสนใจบ้านลอกนี่นี่เขาไอ้นี่นะเขาแบบจริงจังมากการบอกบุไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่บอกว่าการไม่แตะนะอยากทำอะไรก็เชิญไปเลยว่าขอให้แยกการกับเสกออกจากในพาร์ทการแสดงของเสืออืเพราะว่าการไม่อยากให้แบบว่าเป็นโลโก้การเสกเสืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากเป็น ด้วยตัวเองเหรอนะใช่อ<ช>ย่างเอมี่พอคนตีความผิดเข้าใจผิดเรารู้สึกยังไงบ้างตอนแรกปวดหัวเรื่องเรื่องเสือก่อนเพราะว่าเขาเริ่มเครียดกับกับคนรอบข้างใช่ไหมคะเอมี่ก็ถามเขาว่ารักพ่อกับแม่อยู่ไหมอะไรเงี้ยนฮะยังอยากจะยังอยากจะโตด้วยตัวเองอยู่ไหมเขาพอเขาตอบว่าใช่เอมี่ก็อธิบายทุกอย่างเลยว่าเสือลองย้อนกลับไปดีๆว่าคนที่โดนโจมตีเป็นใครณนะวันนี้มันจําเป็นไหมที่เอมี่จะต้องมานั่งโดนด่าเพราะเพราะเรื่องเอมี่กับเสือ หรือเรื่องเอมี่โลโซอะไรเงี้ยคะ่ะเอมี่เลยมีความรู้สึกว่าเอาใหม่เริ่มต้นใหม่จูนก่อนอ่ะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เครียดมากที่สุดคือเอมี่นะอะไรเงี้ยแต่พอคุยกันแล้วน้องก็บอกเออจริงด้วยแล้วเขาเก็ตกับคําพูดของเราคือหนูรู้สึกว่าเราสองคนทํางานง่ายเราใช้ภาษาเดียวกันคุยกันมันก็เลยอะไรแบบไม่ยากแล้อย่างหนึ่งเขาไม่ดือ้อแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาจะไม่มา ไม่มาก้าวไก่เลยแบบยกให้แล้วคือจะทําอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรเนี้ยให้เป็นเรื่องจริงบอกแม่บอกรีบๆมาเอาไปจัดการเลยจะทําสัญญาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงไว้ใจพี่เอันนี่เนี่ยคะบางคอมมเนต์แบบไม่รู้นะเพราะคืนนั้นอยู่ดีคือคือความมุ่งมั่นในใจเราลึกๆอยู่แล้วคือน้องเสืออยากเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะแดนก็เอ๊ะจะคุยจะไปติดต่อใคาวะอะไรอย่เงี้ยใช่ป่ะอยู่ดีทักหาเอมี่สวยเลยทั้งที่ไม่เคยทักเนาะใช่ค่ะเอมี่ช่วยเสือด้วย นี่เขโทรมาหาเสือเป็นอะไรนึกว่าแบบเสือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เนี้นก็พิสูจน์ได้แล้วว่าผู้หญิงอันเนี้ยไม่รู้ทําอะไรอยู่เดือๆอื่นๆรีบโทรกลับมาแค่นี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าใจอ่ะจิตใจของคนเนี้ยเขาเป็นยังไงไม่ได้รู้จักสนิทสนมอะไรกันเลยแค่รู้จักผ่านรายการแลกบลายกันว่าไี่ใช่เสือด้วยครั้งเดียวไม่เคยติดต่อกันเลยแล้วเขาก็แบบรีบโทรมาเรียติดต่อมาแบบ ตีเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยคือแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่าเขาจริงใจเพราะฉะนั้นการว่าเมื่อเขาจริงใจทุ่มเทได้ขนาดนี้เขาต้องทําให้เสือสําเร็จได้ให้เอมี่ยืนใหญ่ทีว่าเรากับน้องเสือเป็นแค่ผู้จัดก,การกับเอมี่กับเสือเป็นเป็นผู้จัดก,การจริงๆค่ะเป็นพี่น้องเป็นคือคือเป็นมากกว่าที่ทุกคน ทุกคนเขาตีความไปแล้วอ่ะคือหนูสองคน,นคือใจก<ย>ับใจอ่ะเพ่าเป็นโลโซไปแล้วนะค่อควโลโซจริงจริงอัอนนี้ค่ะตอนนีงไปกินข้าวกันกับเสกบ่อยๆตลอดอยู่แล้วคือแล้วหนูก็จะเรียกพ่อเสกว่าพ่ออยู่แล้วเรียกพ่อมาสี่สี่ปีห้าปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือหนูก็จะเป็นของหนูแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เจอการอะไรเงี้ยหนูกอดพ่อแบบคือหนูไม่มีพ่อเนาะก็รักเขาเหมือนพ่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ถั่นขออนุญาตถามคก็เลยมองว่ามันเป็นการสร้างกระแสือเปอ่มจริงๆแล้วอ่ะคำว่าสร้างกระแสหนูต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าหนูโพสตในที่ของหนูใช่ไหมแต่คนที่สร้างกระแสให้หนูคือคอมเมนต์เพราะฉะนั้นนะวันนี้หนูขอบคุณทุกคนมากๆที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาคอมเมนต์ให้หนูคือหนูพูดจริงๆหนูพูดจากใจวันนี้มันพระใช่ปะ่ะ <c oughs> วันนี้มันพระเนาะคือพูดจริงๆจากใจคือ ทุกคนต่างหากที่กําลังสร้างกระแสให้กับหนูขอบคุณมากๆที่ทําให้หนูไม่ตกกระแสเลยขอบคุณมากด่าได้แต่อย่าแรงให้เช็คบัญชีด้วยพี่เสกว่ายังไงบ้างครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เสกเขาคือเขาไม่รู้รายละเอียดก็บอกว่าอเรื่องอะไรกันบอกอเรื่องสองคนอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ดีเทลไงเว่าเขาไม่เล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยไงแล้วก็บอกเขาว่านี่นี่เมื่อกี้อกอดออกมาเขาก็บอก อ้าวไปเขาก็รับรู้หมดเขาบอกว่าอย่าพี่มี่ก็แบบตอนแรกโ้สแบบกลั้กวมคนก็เลยแบบไม่กาค <ไป S 1> วนะเพราะว่าแบบมันเกิดจากความรักกันนะ <c oughs> ถ้าเกิดไม่รักกันเขาจะโทรมาหาเช็คหรอว่าเป็นอะไรตอนตีหนึ่งตีสองถูกปะ่ะจริงๆถ,ถ้าเป็นคนอื่นใครเขาจะมาโทรเป็นพี่พี่ก็ไหมโทรมาอันนี้พูมตรงจริงป่ะจริงๆจริงๆรุู่มนั้นอ่ะแม่โพสแล้ว รอบหนึ้ง,แ,งแ,แม่โพสแล้วรอบหนึ่งค่ะเป็นเดือนแล้วนะแล้วด้วยความหนูโทรศัพท์พังไงยังไม่ได้โพสก็เลยเ<อ>ปีใหม่แล้วมาแล้วมาหาพ่อกับแม่พอดีก็เลยได้ไดเจอกลับมาเห็นรูปนั้นก็เลยโพสขอบคุณพ่อกับแม่หนูรู้สึกว่าคาพูดที่หนูเขียนน่ะคือชัดเจนทุกคํานะขอพักคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูหนูจะรักเสือเหมือนที่พ่อแม่รักแล้วหนูกำกวมตรงไหนอะ่ะคือหนูมองว่าคาว่าำกำกวมคือคุณต่างหากที่ไม่เปิดใจรักแต่มีมากกว่าความรักเนี่ยมันดีหมด แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดจากเพราะผลประโยชน์เนี่ยมันไม่รอบพี่เลยต้องพาอันนี้ไปปลอบใจหรือพาไปทํเลยสุดท้ายแล้วพี่กันาตอนแรกน้องเสือค่ะจะต้องดูแลพิเศษพิจา,ารกาพิเศษด้วยตอนนี้เราง็็เป็นกิปกิแล้วแล้วใครจะเซ็ตระบบที่ไ<อ>ง <ๆ S 2> พี่พไม่คือเรื่องงานงานอุตรีเนี่ยผมไม่ได้ดูมาสักพักแล้วเพราะว่าฟ้าทํางานของผม ต้องผมดูตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาถึงประมาณโควิดล็อกดาวน์ครั้งแรกครับประมาณเดือนมีนาปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ผมก็ขอว่าขอออกมาทํางานตัวเองมากกว่าครับมาโฟกัสงานตัวเองมากกว่าก็เลยเยกหน้าที่นั้นให้ให้พี่อีกคนหนึ่งเขาก็มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกคนหนึ่งแล้วครับแล้ว<ล>ตอนนี้ผมก็ใช่แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำางานคอนเสิร์ตแล้วแต่ว่าก็ วางบางคืนที่แบบว่างๆก็ไปแจมด้วยอะไรประมาณนี้แต่คือไม่ได้ไม่ได้ไปดูไม่ได้เข้าไปทํางานไม่ได้ไปรับงานอะไรประมาณนี้ครับก็มาทํางานกับพีเอมี่ดัดเต็มตัวเลยเอ็มมีฝากทิ้งท้ายน้าศิลปินในสังกัดเราฝากหนูฝากยามาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเขาเป็นศิลปินเบอร์แรกแล้วก็เปิดใจรับหนูหน่อยเปิดใจรับเสือหน่อยคือคนคนนึงเขาอยากจะโตด้วยตัวเองคนคนนึงเขาอยากจะ เข้าไปอีกสเต็ปหนึ่งด้วยตัวเองก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทุกๆช่องนะคะทุกรายการนะคะละครทุกเรื่องนะคะหนูกับเสือยินดีที่จะรับใช้ค่ะแล้วก็เมตตาพวกเราหน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอย่งยินสามคนไม่ช่ะถ้าจะพูดโอเคเออ